สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internewsนะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามนะครับ มีการรายงานข่าวนะครับว่าเกิดเหตุเครื่องบินรบของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาที่กำลังบินกลับฐานทัพในแคลิฟอร์เนียได้ตกใกล้กับสนามบินนานาชาติในนิวเม็กซิโกทำให้เกิดกลุ่มควันขนาดใหญ่และนักบินนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับขณะที่เกิดเหตุนั้นนักบินอยู่ในเครื่องบินเพียงคนเดียวและสามารถหนีออกมาได้ หลังจากเกิดอุบัติเหตุเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เหตุการณ์นั้นเกิดบนเนินเขาทางด้านทิศใต้ของสนามบินอัลบูเคอร์ดีและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลด้วยอาการบาดเจ็บสาหัสตามรายงานข่าวของหน่วยดับเพลิงของเมืองดังกล่าวล็อกฮีดมาตินผู้ผลิตสัญชาติสหรัฐอเมริการะบุว่าเครื่องบินลำดังกล่าวนั้นเป็นเครื่องบินรบ F สามสิบห้า เดินทางออกจากเมืองฟอร์ตเวิร์ธเท็กซัสเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเครื่องบินลำดังกล่าวนั้นต้องการบินกลับไปยังฐานทัพอากาศเอ็ดเวิร์ดใกล้ลอสแอนเจลิสเครื่องบินลำดังกล่าวตกหลังจากที่นักบินหยุดเพื่อเติมเชื้อเพลิงที่ฐานทัพอากาศเคิร์สแลนด์ในนิวเม็กซิโกขณะที่ฐานทัพทั้งสองแห่งนั้นมีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมโดยเคิร์สแลนด์นั้นตั้งอยู่สุดขอบทางใต้ของอัลบูเคอร์กีเป็นที่ตั้งของกองบินฐานทัพอากาศที่ สามเจ็ดเจ็ด ซึ่งทำหน้าที่ปฏิบัติการด้านนิวเคลียร์รถไฟและติดอาวุธให้กับกองกำลังสำรวจนอกจากนี้ยังเป็นที่ตั้งของห้องปฏิบัติการวิจัยของกองทัพอากาศสหรัฐอีกด้วยแพทริกไวท์ซึ่งกำลังขับรถอยู่ในบริเวณดังกล่าวตอนที่เกิดอุบัติเหตุบอกกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าเขาเห็นเครื่องบินกำลังบินต่ำลงในพื้นที่ก่อนที่หายไปจากสายตาชั่วครู่จากนั้นเห็นกลุ่มควันดำมหึมาเมื่อขับรถผ่านจุดเกิดเหตุก็เห็นเครื่องบินขับไล่ลำหนึ่งบนถนนนี่เป็นครั้งที่สองที่เครื่องบินทหารในนิวเม็กซิโกตกเมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เกิดเหตุเครื่องบินรบ F สิบหก Fighting Falcon ลำหนึ่งก็ตกลงมาเช่นกันส่งผลให้นักบินได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยหลังจากที่ดีดตัวออกจากเครื่องบินได้ทันความเคลื่อนไหวนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับเครื่องบินรบ F สามสิบห้า ของกองทัพอากาศสหรัฐนั้นมักจะเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งนะครับซึ่งมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอหน่วยดับเพลิงของเมืองแอลบูเคอร์กีที่มีการแพร่ใน X และก็โซเชียลมีเดียอื่นๆแสดงให้เห็นว่าเครื่องบินนั้นถูกไฟลุกไหม้จนดำเป็นตอตะโกอยู่บนเนินเขาฝั่งทางตอนใต้ของสนามบินขณะที่ฐานทัพอากาศเคิร์ตแลนด์ต้นสังกัดของเครื่องบินรบลำดังกล่าวกำลังเร่งสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงของการตกครั้งนี้และยังไม่ได้ให้ความเห็นใดๆต่อสื่อมวลชนและยังไม่ระบุรายละเอียดว่าเครื่องบินลำดังกล่าวนั้นเป็นเครื่องบินที่ใช้ปฏิบัติการอย่างไรกันแน่ในขณะที่อุบัติเหตุครั้งนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งสำหรับการสูญเสียของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับเครื่องบินรบ F สามสิบห้า นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องTHA Internews ก็ติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internews ในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้ครับ